พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> พี่ศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเนตร
สวัสดีครับพี่ แหน่วันนี้ดึกสักหน่อยนะพี่นะ แต่เสียงยังใสยังใสอยู่เลยฮะ
ครับผม แอบนอนแอบนอน
<laughs> พี่ศักดิ์อายุถึง40ยังครับพี่
ผม52นะครับ
<laughs> แซวเล่นนะแซวเล่นนะ เสียงยังหนุ่มยัง
ไม่หลอกถามอายุใช่ไหม
เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่แซวเล่นแซวเล่นเพราะว่าเสียงบางคนเขาก็ ฟังเรื่องพี่ศักดิ์มาเยอะเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเขาก็จะถามมาว่าพี่ศักดิ์ฉายาสักดิ์โรงไม้เนี่ยได้มายังไง เออ จะถามผม ก็มันก็ต้องย้อนไปว่าพี่ศักดิ์ทำเกี่ยวกับโรงไม้ถูกไหม
อ่าฮะ ใช่ครับใช่
เออนะฮะก็ถึงได้ฉายานี้มาจึงมีเรื่องเกี่ยวกับป่าเยอะแยะมากมายนะพี่เนาะ
ครับ
เออแต่เรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้อนไปผมไม่รู้ว่าหลายๆคนจะทันกันหรือเปล่า นะเป็นชื่อของพายุชนิดหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเรียกว่าพายุเกถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ่าเรื่องนี้เป็นเช่นไรฮะพี่ศักดิ์เชิญเลยครับพี่
ครับผมก็สวัสดีคุณเนตรแล้วก็ ผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ เรื่องนี้พี่ศักดิ์จะบอกว่า เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะเมื่อสมัย35ปีที่แล้ว
อืม
35ปีที่แล้วพี่ศักดิ์เพิ่งอายุ20ประมาณ20 20หน่อยๆแล้วมั้ง
ครับ
นะครับเรา ตอนนั้นเนี่ย พี่ศักดิ์ก็แบบ นะได้แบบเริ่มทำงานเร
อืมิ่
มที่ก็ ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับงานไม้อะไรหลายๆอย่างถ้าเคยฟังพี่ศักดิ์เล่าเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่ศักดิ์เข้าป่านี่ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยแหละ
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แล้ว ด้วยเหตุการณ์นี้ พอดีมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งคือ ลูกน้องของพ่อ นะครับของป้าเนี่ย ชื่อนพลเขามา เที่ยวที่โรงงาน
ครับ
นะครับนพลเนี่ยซึ่งอยู่กับป้ามาเนี่ยอยู่กันมานานแล้ว
อืม
นะครับ แล้ว เขาก็ไปได้ดีตรงแถวภาคใต้ ซึ่งเวลา ลูกน้องป้ากลับมาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะ ได้ดีกันทุกคนนะครับแล้วก็ เวลามีไม้มีอะไรก็จะมาเสนอให้ที่บ้านเราก่อน นะครับว่าตรงนี้มีไม้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เจอณพลผมกับณพลสนิทกันมาก
อืม
นะครับ แล้วณพลเขาเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กไงเราเลยสนิทกับเขาแล้วก็
ครับ
พอดีณพลมาณพลก็บอกว่าที่จำได้เลยนะ ปี32 2532เดือนพฤศจิกา
ครับ
ณพลมาหาพวกเราที่บ้านแล้วก็
อืม
มาเสนอว่าจะ ขายไม้ยางให้เรา
อืม
นะครับ
ครับ
ผมก็ ด้วยความที่ว่าเราสนิทกับณพลนะบอกก็เลยขอป้าป้าเดี๋ยว ไปเที่ยวใต้เลยคือในชีวิตผมก็ไม่เคยไปใต้เลยนะ
อืม
แล้วน้าพลก็บอก ไอ้ตีมึง ไปมึงจะอยู่ได้เหรอวะภาคใต้โหสมัยนั้นแบบ มันไม่ได้เสมอไม่ได้เจริญ30โอ้โห30กว่าปีที่แล้วอ่ะ
อืมครับ
มันไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้เลยจริงๆนะครับ
ครับ
ผมก็บอกโอ้ด้วยความเราเป็นหนุ่มอ่ะเราก็อยาก เจออะไรอยากเห็นอยากอะไรเยอะแยะได้นะ
อืม
ก็ตกลงขอป้าป้าก็บอกไปก็ไปไปเขาทีว่ามันมีออเดอร์ที่เราจะต้องเอา ไม้ส่งมอกอยู่พอดี
ครับ
นะครับก็เลย ติดกันนับผลไปวันที่เราออกเดินทางคือวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ช่วงระหว่างเดินทางไปเนี่ย เราก็ นะฮะคุยไปเรื่อยว่าณพลไปทำอะไรตรงนั้นตรงนี้ณพลก็เล่าให้ฟังแกก็ นะตั้งแต่ออกจากที่ร้านไปแกก็ไป นะหาเสี่ยงโชคเสี่ยงกงแกได้เมียที่นั่นแกก็เลย ใช้ความรู้ทางเรื่องไม้ที่ป้าผมสอนเอาไว้อะ
ครับ
เขาก็เอาไปทำธุรกิจก็มันก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มีโรงเลื่อยเป็นของตัวเอง
อืม
ซึ่งเป็นโรงเลื่อยไม่ใหญ่นะแต่แกอยู่แถวนั้นน่ะ
ครับ
โดยอาศัยที่ว่าแก อาศัยแฟนแกเมียแกน่ะนะฮะเป็นคนแถวนั้นน่ะพ่อตาแกก็ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จัก นะครับเวลา สมัยนั้นเนี่ยเราซื้อไม้ยางเราซื้อกันเป็นไร่ๆเป็นสิบๆไร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่ง พอเรา เริ่มเดินทางไปเนี่ยวันที่หนึ่งเราไป คือเราเดินทางสมัยนั้นน่ะถ้าสมัยนี้ไปภาคใต้เนี่ยถามคุณเด่นนิดนึงถ้าเราเดินทางจากภาคกลางไปทางภาคใต้เนี่ย และสมัยเนี้ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
โอ้โห สมัยนี้ไม่น่าจะนานแต่สมัยก่อนเนี่ยน่าจะนานพี่
เอาแค่ชุมพรนะเอาแค่ชุมพร
ครับ ครับ อืม
เอาแค่ชุมพร
ครับเดาไม่ถูกเลยพี่ศักดิ์
นะ คือผมไปวันกว่า
อืม
ถามว่าภาคเหนือกับภาคใต้ภาคใต้ไกลกว่าเยอะ
ครับ
นะครับเราไปแล้วสองข้างทางของสมัยนั้นน่ะ มันเป็นถนนเป็นถนนสองเลน
อืม
แล้วเป็นถนนที่ไม่ถนนไม่ใหญ่
ครับ
แล้วสองข้างทางเนี่ยมันจะเป็น มีทั้งต้นมะพร้าวต้นยางอะไรเป็น พอเราเข้า ประจวบเข้า อะไรไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
อืม
นะครับ ในสมัยนั้นน่ะ เรา ต้องบอกว่าพอใกล้ถึงภาคใต้แล้วเนี่ย มันจะเป็นร่มร้อนร่มชื้นแล้วถูกไหม
อ๋อใช่ฮะ
มันจะไม่ใช่อากาศเหมือนอย่างภาคกลาง
อืม
เดี๋ยวไปนิดนึงฝนตกบ้างหรืออะไรไปบ้าง ผมไม่เคยไปภาคใต้
ครับ
โอ้โหนะพลมัน เราก็ตื่นเต้นเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไปอีกหน่อย
อืม
อ้าวฝนหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะเราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งพอไปถึงที่ชุมพร นะครับ ซึ่งพอไปถึงที่ชุมพรอาพลก็ พา ให้เราไปพักที่บ้านแกก่อนแล้วเดี๋ยวแกจะ เข้าไปดูไม้
ครับ
นะ แล้วระหว่างที่ผมพักอยู่ผมก็ เปิดวิทยุฟังคือผมจะมีซาวเบลอยู่ตัวหนึ่ง
อืม ครับครับ
นะครับโอ้สมัยนั้นนี่ซาวเบลนี่ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบ
เท่เท่มากๆอืม
เท่มาก เท่มากนะครับแล้วเราพอดีว่าเอ็มมันเทปผมก็ฟังข่าวฟังอะไร นะครับก็ยังไม่ วันที่สองคือวันที่สองนะผมไปถึงแล้ว นะครับ ก็เริ่มมีเหมือนกับว่าประกาศจากกรมอุตุ
อ้าว
แต่สมัยนั้นทุกคนบอกกรมอุตุเชื่อไม่ได้
ครับ
นะครับบอกว่าจะมีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งพายุในความหมายของพวกเราในตอนนั้นก็คือหนึ่งผมไม่เคยเจอพายุ
อืม
ผมไม่รู้ว่าพายุมันคืออะไร นะครับก็คือรู้ก็คือรู้จักก็คือพายุคือฝนตกหนักแค่นั้นแหละในความรู้สึกของเรา แต่หลังจากที่ว่าน้าพลเข้าไปที่ ตัว สัมปทานที่แกไม่ใช่สัมปทานคือ ที่ปลูกต้นงานเอาไว้อะที่แกเหมาซื้อเอาไว้
ครับ ครับ
นะแกกลับลงมาเสร็จปุ๊บบอก ตีเล็ก ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่3เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราต้องออกไปตั้งแต่ตอนกลางคืนนะ
อืม
เพราะกว่าจะเข้าไปถึงตรงนู้นได้แล้วก็เอาของขึ้นนะเราใช้เวลาเป็นวันเพื่อที่จะ เอา ต้นยางอะไรพวกนี้ออกมา
ครับ
มันแล้วมันมีไม้อย่างอื่นไม่ใช่นอกจากต้นยางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็บอกได้ครับผมก็เตรียม แล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะ
อืม
ผมก็ถามคุณนะผมก็บอกว่า ไม่ต้องเตรียมอะไรนะเตรียมให้ผมก็ด้วยความที่ว่า ตอนนั้นเราก็หนุ่มๆนะอ่ะ พวกขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมไป
อืม
นะครับ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเรากลัวเข้าไปในป่าเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้างอะไรเงี้ย ด้วยความเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วคราวนี้พอกลางคืน เราออกตอนนั้นประมาณสัก 4 โมงเย็นเพื่อที่จะเข้าไปที่ ตัวที่เขาตัด ไม้รอไว้แล้ว
ครับ
พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ นะครับ ชั่วโมงนั้นน่ะมันก็เหมือนกับ มันก็ปลอดโปร่งนะ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ดู ขอเข้าไปถึงที่เราจะต้องเอาไม้ขึ้นรถเทียบ
อืม
นะเพื่อแต่ทางที่เราขึ้นไปตรงนั้นน่ะ มันเป็นทางที่แบบว่า มันไม่ได้เป็นทางใหญ่นะคุณเนธถ้าเรานึกถึงทางออฟโรดอ่ะ
ครับ อืม
เส้นทางมันจะเป็นแบบเส้นทางแคบๆแล้วก็
ครับ
เรียบๆดิน แต่ที่ผมไปเนี่ยมันเรียบๆเหมือนว่าข้างๆมันจะเป็นเหวแต่เหวไม่ลึกมากนะ
อืม
แล้วก็จะมีสะพานไม้
ครับ
นะสะพานที่ว่าทำขึ้นเองเพื่อที่จะข้ามผ่านมาเพื่อที่จะไปที่จุดหมายเรา
อืม
ซึ่งตอนนั้นที่ผมไปถึงทุกคนก็ เริ่มเอาซุงขึ้นรถเทียบ เอาโซ่มัดอะไรมัดเรียบร้อย อะไรเสร็จมันก็ใช้เวลานานเพราะว่าสมัยนั้นมันไม่มี เคสยกหรืออะไรเนี่ย
อืม
มันใช้ลอกที่แบบ
ครับ
ลอกโซ่อะ ให้ดึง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 โอ้โหกว่าจะดึง
อืม
ซุงแต่ละท่อนขึ้นได้เนี่ยมันใช้เวลานาน
ครับ
นะก็คือวันที่3ซึ่งตอนที่ผมดูกำลังดูอะไรอยู่เนี่ยเสร็จปุ๊บก็ว่าเอ๊ะ มันบอกมันเป็น อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนอยู่ในป่า
ครับ
มันคืออยู่ในป่านั่นแหละแต่ว่า มีความรู้สึกมันเหมือนกับ มันครึ้มตลอดมันยิ่งนานมันยิ่งครึ้มมันแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกับว่า ฝนจะตกหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันความรู้สึกมันครึ้ม ขมุกขมัวดีกว่า
อืม
แล้วพอ เย็น นะ วันที่3นะ นพลบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องค้างคืนที่นี่คืนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรารีบออก
อืม ครับ
นะครับ เพราะแกมีวอวิทยุบอกทางศูนย์เขาวิทยุบอก ทุกคนจะรับได้กันอยู่เขาบอกว่าเนี่ยพายุจะเข้านะ ให้รีบลงมา
อืม
หรือว่า ทางเรืออะไรชายฝั่งให้รีบเข้ามาเพราะพายุลูกนี้เริ่มจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
พายุจากโซลาร์เป็น depression
อืม
เป็นพายุละ
ครับ
ซึ่งทุกคนเขาบอกชื่อเนี้ยคือ พายุเก
อืม
เราก็บอกเฮ้ยพายุเกสมัยนั้นคำว่าเกของสำหรับพวกเราก็คือพวกกระเทยพวกแบบ
เออ ครับ
อุ้ยพายุบ้าอะไรชื่อเก
เออ
มานี่ก็เตะให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดคุยกันเล่นกันอยู่แล้วหลังพอเราดองเสร็จปุ๊บ
ครับครับ
คืนนั้นอ่ะ มันไม่มีลม มันไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อืม
แล้วพอเราตื่นเช้ามา ตอนตี 5ปุ๊บ นพลเริ่มลำเลียงผมนั่งรถกระบะกับนพลไปข้างหน้า
ครับ
เพื่อเราเป็นรถนำขบวนอ่ะ นะครับ รถที่ขน ไม้มาเนี่ยจะมีทั้งหมด3คัน
อืม ครับ
พวกเราก็ไปค่อยๆไปแต่คราวนี้ พอเราออกมาตอนแต่ที่ไปเรื่อยๆระหว่างเส้นทางที่ไปเนี่ยต้องบอกคุณเนตว่า มันเป็นที่ว่าบอกว่า เป็น มันไม่ได้ลาดยางมันเป็น
อืม
ลูกรัง
ครับ
นะเป็นทางลูกรังลูกลวกที่แบบว่า
อืม
ให้รถสามารถผ่านไปได้แค่นี้เอง
ครับ
พอเราผ่านไปเสร็จปุ๊บอยู่ๆอ่ะไอ้รถคันหลังอ่ะ นะครับ มันเนี่ยตกหล่ม
อืม
หมายถึงรถ น้ำหนักมันเยอะอ่ะแล้วมันตกพอตกลงเสร็จปุ๊บ
ครับ
ช่วงนั้นตอนนั้นผมจำได้ว่าประมาณสัก6 โมงหรือ6 โมงครึ่งอ่ะ แต่6 โมง ธรรมดามันต้องพระอาทิตย์ขึ้นนะถูกไหม
ครับ
แต่ มืด
อืม
มืด เหมือนกับไม่ฝนมามันมืดเลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะเราเฮ้ย น้ำฝนก็ลงไปดูเฮ้ย รีบรีบรีบ คือจะเอาล่องมาชักไม้
อืม
ให้เอาลงมาแล้วเพื่อที่จะดุนรถขึ้นมันก็ไม่ไหว
ครับครับ
นะก็เลยเอาโซ่อะ ต่อรถทั้งหมด3คันอ่ะให้คันหน้าลาก เพื่อจะเอาคันสุดท้ายแหละขึ้นมา โอ้ตอนนั้นเราใช้เวลาไปถึงประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
พอลากรถ ลากขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บ ตอนนี้ฝนมันเริ่มลงแล้วสิทีนี้ พวกผมกับน้าฝนก็ขับรถไปก่อน ขับรถไปถึงสะพานไม้ที่ว่าสร้างไว้แบบลวกๆเพื่อที่จะแบบ ให้รถสามารถผ่านไปได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย พอผมผ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนมันเริ่มเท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  จากเริ่มไม่มีลมเริ่มมีลม
อืม
พอรถผมผ่านไปได้รถคันที่สองผ่านได้ นะครับรถขนไม้คันที่สองผ่านได้เสร็จปุ๊บ ไม่สิคันที่สองเนี่ยมันจะอยู่ตรง เกือบถึง ตรงสะพานไม้แล้วอะ
ครับ
นะส่วนคันที่สามคือจอดตูดอยู่อยู่ๆฝนตก
อืม
เทลงมาแบบที่ว่า
อืม
อุ้ยแรงมาก
ครับ
ทั้งลมทั้งอะไรมาแรง ตรงสะพานน่ะ ไม่สามารถรับน้ำหนักได้อ่ะ
อืม
เหมือนกับจะรับ ถ้าคนลงไปดูอ่ะเสร็จ แกบอกเฮ้ย รีบโดดลงจากรถรีบวิ่งเข้ามาที่รถเลยเร็วเดี๋ยวนี้เลย
เออๆ ครับ
พอ คนในรถได้ยินอ่ะแต่ฝนมันตกเยอะตกหนักมากๆอ่ะ นะครับ แต่ด้วยความไม่บอกเขาก็ยังกระโดดลงมากันมาแล้ววิ่ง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  ทั้งคนที่ขับรถที่ว่าใกล้ใกล้จะถึงแล้วนะ
ครับ
ครับเขาไม่ได้ลงเขาคิดว่าเขาจะไปได้แต่ไอ้คนที่มาข้างหลังเขาวิ่งแซงรถไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วรถมันอืดนะคือเหมือนแบบน้ำหนักมันเยอะแล้วสะพานมันเริ่ม บิดเริ่มเอียงแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วน้ำที่อยู่ข้างล่างอ่ะ คือมันเอ่อค่อยๆเอ่อสูงโอ้สูงเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ เสร็จปุ๊บพอคนข้ามมาเสร็จก็บอก นะผมบอกเฮ้ยมึงลงมาสิ ไอ้คนที่อยู่ในรถเนี่ยเขาบอกน้าพลเนี่ยเดี๋ยวผมเอารถไปเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านได้แล้ว
อืม ครับ
บอกเฮ้ยมึงรีบลงมามันไม่ฟังไอ้คันที่สองไปได้ไอ้คันที่สามเนี่ยคนขับรถมันพยายามจะเอารถผ่านข้ามสะพาน
อืม
พอมัน ขับมาแค่ข้าม ทางสะพานเนี่ยคุณเนตร
อืม
อยู่ๆสะพานเนี่ย โดน เหมือนกับน้ำแบบซัดเนี่ย
เออ
ปุ๊บ ทั้งคนทั้งรถไปหมดเลยตรงนั้นน่ะ
โอ้โฮ
คือสะพานขาดอ่ะ
เหรอ ครับ
โอ้โหตรงนั้นแล้วก็ฝนมันก็ตกโอ้โหทุกคนมันตกใจหมดเลยอ่ะ
อืม
พอตกใจ แล้วทางตรงนั้นน่ะตอนนี้มันเริ่มมันเหมือนกับว่าเป็นทางที่แฉะแล้วล่ะ
ครับ
นะครับทุกคนบอกนะผมบอกขึ้นรถคนขึ้นรถเลย
อืม
ขึ้นรถเสร็จแล้ว บอกว่าไอ้แล้ว รถไอ้ที่รถที่เอาไม้ส่งมาปล่อยมันช่างมันตอนนี้หนีก่อนพอเสร็จทุกคนขึ้นรถทั้งหมดก็ ขับ รถตรงตีขับอย่างเร็วเลยโอ้แต่ฝนก็ตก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 แบบ คือมองไม่เห็นทางคุณเด็กคือมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม อืม
พอเราลงมาเสร็จถึงตีนเขาเราก็ รีบ ขับเข้าไปที่ตัวเมือง
ครับ
ชุมพร นะครับก็ขับโอ้ยแต่ช่วงที่เราขับเข้าไปเนี่ย
อืม
โอ้โหมันแบบรถเราอะสั่นกระพือเลยอะ
ครับ
กระพือเลยความรู้สึกที่แบบ ผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลยจริงๆ
อืมอืมอืม
ลมพัดที่แบบ โอ้โหคนข้างหลังนี่แบบ เกาะ แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ที่ตรงข้างหลังอะเหล็กข้างหลังอะเกาะแล้วเกาะตัวกันแบบโอ้โหตรงพัดโอ้ย ที่เขาบอกอะ
ครับ
เม็ดฝนที่โดนตัวเราอะโอ้โหโคตรเจ็บเลยอะ
อืม
แต่เรารีบขับขับขับเข้าไปอะ คุณเนธเชื่อไหม พอเราเข้าใกล้ถึงตัวเมืองอะ ไอ้น้ำอะ มันตามตูดพวกผมมาเลยอะ
อืมเหมือนฝนไล่ช้างอย่างงั้นน่ะ
ใช่อย่างนั้นเลยมันพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเรามาถึงที่ตัวมันที่บ้านพักได้แล้วอะ
เออ ครับ
ทุกคนก็มอง คือเหมือนคิดว่าตัวเองรอดแล้วอะ
เออ
พอไปถึง ที่พักนะครับที่พักจะเป็นบ้าน
ครับ
ของน้าพลเป็นบ้านปูนสองชั้น
อืม
นะครับ น้าพลบอกรีบบอกว่าพอทุกคนเฮ้ยทุกคนแยกย้ายไป
ครับ
ซื้อข้าวปลาอาหารมาเตรียมอะไรไว้เลย เสร็จปุ๊บ ทุกคนก็กลับมารวมตัวกัน
อืม
ตอนนั้นน่ะ นะฝนก็ยังตกเหมือน เริ่มมีน้ำท่วมเข้ามาแล้วอะ
ครับ
พอน้ำท่วมเข้ามาเสร็จปุ๊บคราวนี้มันเริ่มมันไปไหนไม่ได้แล้วไง
อืม
เพราะ พี่ผมไปคุยกับทางชุมชนตอนนั้นเขาบอก
ครับ
ครับด้านหน้าสะพานก็ขาด คือสะพานขาดคือเราไม่สามารถข้ามไปอีก
ครับ อืม
จุดหนึ่งได้แล้วล่ะ
ครับ
คือตอนนี้ชุมพรเตรียมตัว ที่ รับน้ำหลากเพราะว่า
อืม
หลังจากตอน4 โมงเนี่ย นะครับ นั่นแหละ ฝนหยุดเสร็จปุ๊บทีนี้น้ำมาเลยคุณนี่น้ำมาเลย
อืม
ตอนแรกน้ำเป็นเหมือนน้ำฝนใช่ไหม
ครับ
พอน้ำมาเสร็จแล้วโอ้แดงแดง พี่พลเห็นอย่างนั้นพี่พลบอกเฮ้ยทุกคนเข้าบ้านปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บขึ้นไปชั้นบอกคนขึ้นไปชั้นสองขึ้นไปดาดฟ้าเลยเราพวกผมก็ขนข้าวของอะไรขึ้นไปเสร็จขึ้นมาโอ้โหเสียงที่มาน่ะคือ เหมือนแบบ มันบรรยายไม่ถูกว่ามันเป็นเสียงที่แบบ อะไรอ่ะมันสิ่งที่น่ากลัว
ครับ มันเหมือนมาทั้งน้ำทั้งฝนทั้งลมพายุทั้ง
โอ้โห ใช่โอ้โห
ต้ นไม้ไหลลงมาเออเออเออ
โอ้ ทุกคนณพลเอาทุกคนอ่ะใครคือบ้านณพลสูงแล้วแถวนั้นเรายังมีบ้านติดอยู่
ครับ
มาโอ้โห คุณนี่มาเสร็จปุ๊บท่อนซุงอ่ะ เห็นจากจะอะไรทุ้งอยู่ตรงไอ้บานประตูข้างหน้าที่เป็นประตูเหล็กอ่ะที่เป็นซิกๆอ่ะ
อื้อฮือ ครับ
นะครับสมัยก่อนตึ้ง ตึ้ง
เออ
ปัง พังเรียบร้อยโอ้โห
ครับ
น้ำขึ้นมาใช้เวลาไม่นานน้ำขึ้นมาถึงครึ่งชั้นน่ะ
อืม
พวกผมต้องย้ายตอนแรกอ่ะพวกผมอยู่ชั้นสองต้องย้ายขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้ากันเนี่ย
อืม
ขนข้าวขนของขึ้นมา โอ้โหแล้วมองเราคุณแม่มองผมให้ภาพไปคุณแม่เห็นภาพ
ครับ
ที่ผมส่งไปให้ไหม
ครับครับ
อาการอย่างนั้นเลย
อืม
แล้วเราติดอยู่อย่างนั้นถึง4 วันนะคุณแม่
อืมอื้อฮือ4 วันพี่ศักดิ์
4 วันกว่าทางการจะเข้า
โอ้โฮ
มาช่วยเราได้อ่ะ
เออ
เกือบอาทิตย์นะ
ไปภาคใต้ครั้งแรกไปเจอพายุเกเลย
ใช่ครับ
โอ้โฮ เออ
โหแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบ น่ากลัว
ครับ
บอกไว้เลยแล้ว คำว่าอุกาฟ้าเหลืองเนี่ยผมได้เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
อืม
นักพลสมบอกเนี่ยวันอุกาฟ้าเหลือง
ครับ อือฮึ
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
น้ำที่ซัดลง มันไม่มีลมมันไม่มีอะไรลางบอกเหตุอะไรทั้งสิ้นเลยว่า
ครับ ครับ
มันจะเป็น depression
อืม
แล้ว จาก
ครับ
หลังจากที่ หน่วยราชการเข้ามาได้
เออ
น้ำมันยังไม่ลดนะมันใช้เวลาอีก
ครับ
หลายวันเลยแหละ
อืม
แต่พวกเราอยู่ตรงนั้นอ่ะโอ้โหคุณนี่
ครับ
อาหารไม่มี
อืม
คือเรามีแค่ที่มีข้าวหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแบ่งๆกันกินนะ ไอ้คำว่าน้ำท่วมของกรุงเทพกับไอ้น้ำท่วมที่เราเจอเนี่ยแม่งคนละเรื่อง
อืม ครับ เออ
คนละเรื่องเลยคุณนี่
ครับ
โหสุดๆแล้วมันตอนนี้เรา
อืม
คือไฟฟ้าใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
เรามีแค่ ก่อฟืนก่อไฟ
อืม ครับ
แต่กลางคืนเนี่ยก็พอมีไฟฉายส่อง
เออ
คุณนี่
ครับ
มีศพลอยมา
โอ้
ตามน้ำแล้วลอย
ย
แล้วพวกเราทำอะไรกับเขาไม่ได้อะ
เออ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ มัน พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกจริงๆคนที่หนีไม่ทันเนี่ยโอ้โหมัน
ครับผม ครับ
ตอนที่น้ำกำลังมานะคุณนี่
อืม
น้ำกำลังมามีบางคนที่หนีไม่ทันโดนน้ำพัดไปต่อหน้าตาเราก็เห็นนะ
อืม
คำว่าสึนามิผมไม่รู้แต่พายุเกกับผมเห็น
ครับ เออโอ้โฮ
นะครับนี่คือเหตุการณ์
ครับพี่
ที่ผม ลงใต้ครั้งแรกถ้าผมเจออย่างนี้
เออ เออนี่มันคือเหตุการณ์แรกถูกไหมพี่ศักดิ์
นะครับ เหตุการณ์แรกคุณนี่เหตุการณ์แรกเลย
เออ อา เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ศักดิ์มาเล่าในเหตุการณ์ที่สองถูกไหม ซึ่งเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับอะไรพี่ศักดิ์เกริ่นสักนิดหนึ่งพี่
ใช่ เปลี่ยนจากการมาเอาไม้ เป็นการไปกู้ศพ
อือหือ ครับพี่คืออา
แล้วตอนที่กู้ศพ จะมีเหตุการณ์หลายๆอย่าง
ๆอา
เล่าให้ทุกท่านฟังอีกครั้ง
ได้
นะครับ
ครับ
อันนี้เอาพอของปากของคอ
เออ
นะ
โอ้โฮ
เพ
คือ
ราะมันก็ดึกแล้ว
ใช่ๆคือประมาณนี้ครับพี่ศักดิ์คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่า ในสมัยนั้นน่ะผมเด็กมากพี่ศักดิ์แล้วผมก็ได้ยินข่าว ทั้งทางวิทยุทั้งโทรทัศน์นี่แหละคือตอนนั้นก็เป็นโทรทัศน์ขาวดำเนาะตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ย ก็มีข่าวว่าพายุเกพายุเกแต่ทีเนี้ย เราได้ยินข่าวแต่แถวแถวปากพนัง ปากพนังแถวแถวทางใต้เนี่ย ก็มีบ้านหลายหลังคาเรือนที่มันพังแล้วก็ เรียกว่าครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพูดง่ายๆ ผมไม่นึกไม่ฝันว่าพี่ศักดิ์จะอยู่ในเหตุการณ์นั้น โอ้โหอันนี้มันเป็นการ ไปภาคใต้ครั้งแรกแล้วพี่ศักดิ์ไปเจอเหตุการณ์นี้เลย เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
เกือบเอาชีวิตไม่รอด
โอเคโอเคเอา
แล้วสมัยนั้นมันไม่มีโทรศัพท์ติดต่อหรือ
ครับพี่ อืม
อะไรนะไม่มีโอ้โห คุณแม่เอ้ย
ครับ
โคตรคิดถึงบ้านเขาถึง
เออ
นึกถึงหน้าพ่อหน้าไอตอนที่นั่งรถมาแล้ว มองไม่เห็นทางแล้วมีน้ำไล่ตูดมา
เออ
คน เคาะกระจกหลังให้เรามองโอ้โหมองไปโอ้โหแม่งน้ำแม่งตาตูดมาเลยโอ้โหนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยอ่ะ
ครับเออ เออ ครับ คือเรื่องนี้มันไม่ได้มีผีไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวรอใน part ต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างยาวอย่างที่พี่ศักดิ์พูดอะน่าจะมีถึง3 part นะฮะ part ที่2ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการ กู้ศพ นะแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวหลอนๆที่มันตามมาใน part ต่อๆไปนะฮะก็เอาประมาณนี้ก่อน
รับประกันแบบมีแน่ครับอันนี้คือจู่หัวให้ก่อน
เออ ครับครับ
ว่า มันมีที่มาที่ไปยังไงครับผม
อืม คือมันย้อนรำลึกถึง เรื่องที่ไม่ควรจำนะเอาพูดตรงๆแต่มันก็เป็นประสบการณ์จริงๆที่เด็กรุ่นใหม่ๆหรือคนที่อายุ30ต้นๆ20กว่าๆเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะก็อยากให้พี่ศักดิ์นำมาถ่ายทอดเกี่ยวกับพายุลูกหนึ่งที่ดังที่สุดในประเทศไทยแล้วกัน เขาเรียกกันว่าพายุเกในสมัยนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อแต่ว่า บอกว่าตรงๆว่ามันรุนแรงที่สุดในประเทศไทยแล้วกัน เดี๋ยวรอฟังใน part ต่อไปเดี๋ยวให้พี่ศักดิ์มาเล่าเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ part ที่2นะพี่นะ
ครับผม
โอเคฮะวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้ารอนะฮะสัปดาห์หน้ารอพี่ศักดิ์มาเล่าเกี่ยวกับการกู้ชีวิตกู้ศพใครหลายๆคนขึ้นมา ว่าจะเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงนะพี่นะ
ได้ครับ
ครับพี่อ่ะพี่ศักดิ์ฝากนิดนึงเกี่ยวกับ พรุ่งนี้จะเป็นวันปีใหม่ของไทยเราและอยากให้พี่ศักดิ์ฝากนิดนึงถึงใครหลายๆคนที่ฟังอยู่ณขณะนี้พี่ ครับ
ก็ ฝาก ปีใหม่ นะครับ
ครับ
สำหรับพี่ศักดิ์เนี่ย ทุกวันคือวันใหม่และก็เป็นปีใหม่
อืม ครับ
นะครับตามธรรมเนียมที่เราเชื่อ
อืม
ก็อยากให้ว่าเป็นวันปีใหม่นะครับสิ่งใดๆที่เรา อดีตเนี่ยอย่างที่ พี่หมอบอก
ครับ
พี่หนึ่งอหมอบอกว่า
ครับ
อดีตเราไม่สามารถที่จะ ไปรื้อฟื้นมันได้
ครับ
อนาคตมือเราก็เอื้อมมือไปไม่ถึงกับมัน
อืม
แต่คำว่าเราอยู่กับปัจจุบันหลายๆท่านอาจจะดังที่ว่าอะไรคืออยู่กับปัจจุบัน
ครับ
และปัจจุบันเรา ผมจะสอนวิธี
อืม
ดูดวงให้พวกคุณนิดนึง
ครับ
ถ้าคุณอยากรู้อนาคต
อืม
คุณดูที่ปัจจุบัน
ครับ
ถ้าคุณอยากรู้อดีต คุณจงดูที่ปัจจุบัน
อืม
ทำไมสองคำนี้ ผมขอทิ้งให้เป็นของขวัญปีใหม่ถ้าทุกท่านสามารถตีความหมายคำของคำนี้ได้เนี่ย ทุกท่านจะมีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย นะครับ มันมีทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
มีทั้งอดีตมีทั้งอนาคต
ครับ
ช่วงเวลาเรานั่งฟังกันอยู่ตรงนี้แป๊บเดียว
อืมอืม
มันก็คืออดีต
ครับ
และช่วงเวลาต่อไปก็คืออนาคต
อืม
เราอยู่ตรงกลาง นะวันปีใหม่เนี่ยอยากให้ทุกท่าน อย่าใช้เวลาที่เสียเปล่าไปกับ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราหลงกันอยู่
อืม
นะครับอยากให้เรา
ครับ
อุตส่าห์ได้เกิดมาทั้งทีนะ
อืม
เกิดมาทั้งทีไม่ว่าวันใดก็ดี เราทำให้ทุกวันเป็นวันที่
อืม
ดีกว่า
ครับ
ไม่จำเป็นเฉพาะเจาะจงก็วันนั้นวันนี้วันไหน
อืม
เอาแค่วันนี้ก็คือปัจจุบันนี้เราทำให้ดีๆที่สุด
ครับ
นะครับ
อืม
ทำให้เรา ถ้าเราต้อง เสียชีวิตลงเนี่ย
อืม
เราจะไม่เสียใจภายหลัง
ครับ
แล้ว ของวันปีใหม่ขอให้ทุกคนนะครับเที่ยวอย่างระมัดระวังนะครับ อะไรที่ว่า เข้าไปชุมชนอะไรเนี่ยตอนนี้โควิดมันก็ระบาดเยอะมากขอเป็นห่วงทุกท่านนะครับ
อืมอืม ครับ
ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขในวันปีใหม่ไทยเรานะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ศักดิ์แล้วก็พี่ศักดิ์ก็เช่นกันนะ
ครับผมคุณเนก็เช่นกันนะครับ
ครับพี่ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆพี่ศักดิ์
ขอบคุณมากๆครับคุณเนต
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ